สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานมหัศจรรย์คนรักฟันค่ะ ซึ่งงานครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 7 ค่ะ ที่โรงยิมเนเซียม จังหวัดราชบุรี จัดโดยชมรมคนรักฟันจังหวัดราชบุรีค่ะ ร่วมกับกลุ่มงานทันตสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ใช้ชื่อตอนว่ามหกรรมรวมพลคนรักฟัน บรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงเราไปติดตามกันค่ะ
เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2557 ที่ผ่านมา ณ โรงยิมเนเซียม จังหวัดราชบุรี ได้จัดงานมหัศจรรย์วันรักฟันครั้งที่ 7 ตอน มหกรรมรวมพลคนรักฟัน ชมรมคนรักฟัน จังหวัดราชบุรี ร่วมกับกลุ่มงานทันตสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จัดงานมหัศจรรย์วันรักฟันครั้งที่ 7 เนื่องในโอกาสครบรอบ 12 ปี ของชมรมคนรักฟัน โดยมีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในงานนี้ โดยผู้ร่วมกิจกรรมประกอบด้วยนักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา จากโรงเรียนเขตอำเภอเมืองราชบุรีจำนวน 7 โรงเรียน สมาชิกชมรมคนรักฟันจังหวัดราชบุรี และเครือข่ายชมรมคนรักฟันทุกอำเภอ ทันตบุคลากร และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม. รักฟันจากทุกอำเภอของจังหวัดราชบุรี ทั้งนี้ยังเป็นการเปิดบ้านให้อสม.รักฟันอีก 7 จังหวัดของเครือข่ายบริการสุขภาพ มี 5 จังหวัดได้แก่ จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในงานมหกรรมรวมพลคนรักฟัน ภายในงานนี้มีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ประกอบด้วย ขบวนรณรงค์ทันตสุขภาพทุกกลุ่มวัย และรณรงค์ลดบริโภคหวานของนักเรียนและอสม.รักฟัน และขบวนประชาสัมพันธ์ชมรมคนรักฟัน กิจกรรมบนเวทีแลกเปลี่ยนความรู้โดยตัวแทนแต่ละขบวน กิจกรรมในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานกว่า 1,200 คน
ขออนุญาตค่ะท่านผู้ว่าวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับงานมหัศจรรย์คนรักฟันครั้งที่ 7 ค่ะ
ครับ งานมหัศจรรย์คนรักฟันครั้งที่7เนี่ยนะครับ ความรู้สึกก็คือว่ามีความรู้สึกว่า ชมรมคนรักฟันเนี่ยเขาได้จัดงานได้เป็นอย่างดี มีกิจกรรมที่หลากหลาย แล้วก็ตั้งแต่การรณรงค์ต่างๆ เดินรณรงค์ในเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ว่าเกิดมาแล้วควรจะดูแลฟันเป็นยังไง นะครับ ฟันซี่แรกควรจะเป็นยังไงนะครับ การดูแลรักษาฟันควรจะเป็นยังไงคืองานทันตกรรม ซึ่งวันนี้การที่ชมรมคนรักฟันจังหวัดราชบุรีและเครือข่ายต่างๆ รวมทั้งอสม.ด้วยเนี่ยมาร่วมกันทำเนี่ยจึงผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จะทำให้สุขภาพฟันของคนราชบุรีลูกหลานเราเนี่ยมีสุขภาพฟันที่ดีครับ
ค่ะคุณหมอคะทำไมถึงริเริ่มที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาคะ
มันเกิดจากปัญหาว่าตั้งแต่จบมาทำงานเป็นทันตแพทย์ที่ราชบุรีนะคะ ก็พบว่าเด็กราชบุรีเนี่ยฟันผุเยอะผู้ใหญ่ก็เช่นกัน แล้วในการทำงานเนี่ยเราพยายามขอความร่วมมือจากทันตบุคลากรจากโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งสมัยก่อนนะคะในอดีตเมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีบุคลากรค่อนข้างน้อย พอน้อยเนี่ยเราก็จะร่วมมือกันทำงานทำเป็นโครงการ แล้วก็ระดมลงแขกกันไปช่วยกันถอนฟัน ก็จะเป็นเรื่องของหน่วยเคลื่อนที่ ก็มีจังหวะหนึ่งที่ทางจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีการประกวดของดีเมืองราชบุรี มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าเราก็ประกวดหนูน้อยฟันดีสิ ก็สรุปว่าเราก็ได้เริ่มจากการประกวดหนูน้อยฟันดี พอเราประกวดปุ๊บเนี่ยก็ไปประกวดที่งานของจังหวัด ก็มีคนสนใจมาประมาณ 500 ครอบครัวเราก็เลยรู้สึกว่าน่าจะใช่ละเราน่าจะให้ประชาชนได้มาร่วมงานกันตรงนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ต้องการประชาสัมพันธ์ชมรมคนรักฟันให้เป็นที่รู้จัก แล้วจุดประสงค์หลักของชมรมเลยคือการเผยแพร่ข่าวสารผ่านจดหมายข่าว ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราทำงานด้านการให้ความรู้เนี่ยเราก็จะอาศัยงบประมาณสื่อสิ่งพิมพ์จากทางภาคราชการจากกระทรวงส่งมาให้ ซึ่งให้มาทีไรก็มักไม่พอ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ แต่ถ้าตรงนี้คนที่สมัครเป็นสมาชิกชมรมคนรักฟันเนี่ยแปลว่าเขาสนใจเรื่องฟัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้รับกลับไปเขาก็จะอ่าน ก็จะได้รับการตอบรับมาว่าในบทความที่เขาได้รับดีมีประโยชน์ ตรงนี้ก็ทำให้ทีมงานมีความภาคภูมิใจ แล้วส่วนหนึ่งก็เราก็จะมีรายการของเคเบิลทีวีที่เราทำรายการฟันดีอารมณ์ดี สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากผู้ปกครองนะคะที่มีเด็กเล็กนะคะ ในเรื่องของนมขวด ก็ถ้าเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้จะดีที่สุดนะคะ แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้นมขวดเนี้ยก็ให้เดี๋ยวนี้นมแรกเกิดก็จะเป็นนมจืดอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าโตกว่านั้นเนี่ยก็ให้เป็นนมรสจืดอย่างเดียว แล้วสิ่งที่จะเจอบ่อยๆ ก็คือผู้ปกครองมักจะใจอ่อน แล้วก็ เลี้ยงลูกด้วยการให้เด็กดูดนมหลับคาขวด ซึ่งทำให้เด็กมีความเสี่ยงที่จะฟันผุ ตอนนี้เราก็มีอาสาสมัครรักฟันในจังหวัดราชบุรีนะคะ มีการอบรมให้ความรู้ แล้วก็ตรวจสุขภาพช่องปากเด็กนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ปกครองยังต้องแปรงฟันซ้ำแล้วก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของการให้กิน ลูกอมขนมหวานทอฟฟี่และน้ำอัดลมนะคะ